สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับ กับตอนที่ 2 ในเรื่องของ Line@ นะครับ คุณผู้ชมสังเกตนิดนึงนะครับ ไอ้เจ้า Line@ กับ Line Chat นะครับ มันแตกต่างกันยังไงฮะ อันดับแรกเรามาดูเรื่องเจ้า Line@ ตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมจะพบว่าเขาเป็นสัญลักษณ์ at sign ตรงนี้นะครับผมและข้างล่างก็จะเขียนเป็น Line@ แบบนี้ฮะเราเรียกจริงๆก็คือ Line at sign นะครับเราเรียกสั้นๆว่า Line@ แค่นั้นนะครับ ในขณะที่ตัวที่ 2 ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ นั่นคือ Line Chat ครับผม Line Chat แชทการพูดคุยกันเนี่ยแหละครับเขาจะมีคำเขียนง่ายๆว่า Line อยู่ข้างล่างนี้ครับ ส่วนนี้จะเป็น Line มีแอดข้างหลังนะครับผมเราก็ใช้แตกต่างกันตรงนี้ครับผม ในกรณีที่เป็น Line@ นะฮะคุณผู้ชมสามารถจะดาวน์โหลดได้ง่ายๆครับผมได้ไปที่ App Store หรือ Play Store นะครับผมหน้าตาเป็นแบบนี้ฮะ Play Store ครับผม แล้วคุณผู้ชมเข้าไปค้นหาง่ายๆนะครับใช้คำว่า Line เฉยๆธรรมดานั่นแหละครับในการค้นหานะฮะแล้วคุณผู้ชมก็จะเจอเจ้า Line@ หน้าตามาเป็นแบบนี้ครับผมสามารถที่จะดาวน์โหลดและทำการติดตั้งได้ด้วยตัวเองอย่างง่ายดายฮะที่สำคัญพวกนี้ตอนติดตั้งอะไรพวกนี้ฟรีหมดนะครับแต่ในส่วนขั้นตอนการใช้งานก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมอาจจะมีการเสียตังค์บ้างนะฮะในส่วนตรงนี้ต้องทำความเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของธุรกิจนะครับคราวนี้เรามาลองทดลองใช้ในเบื้องต้นกันก่อนเลยครับในการสร้างบัญชี Line@ กันครับผมเมื่อเราคลิกเข้ามานะครับเข้าสู่หน้าของ Line@ ตรงนี้นะครับผมขึ้นมาปั๊บคุณผู้ชมจะเจอทางเลือกอยู่ 2 ทางนะครับอันดับแรกนะครับเขาเขียนว่าเริ่มต้นด้วย Line นะฮะอันดับที่2ล็อกอินด้วยบัญชี Line นะครับผมแตกต่างกันยังไงบ้างครับเจ้าตัวแรกในการเริ่มต้นด้วย Line นะครับเมื่อเราคลิกเข้าไปดูครับผม เขาจะให้เราสร้างบัญชี Line ขึ้นมาครับ Line Account Manager นะฮะสังเกตตรงนี้นะครับ Line นะฮะผมนี่เราต้องลงทะเบียนอีเมลเพื่ออนุญาตแอปนี้ครับเราก็คลิกตรงนี้เลยครับลงทะเบียนปั๊บเข้าไปฮะคลิกตอบเข้าไปแล้วครับจากนั้นใส่อีเมลฮะอีเมลอะไรก็ได้ครับของคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมใช้อยู่ฮะหรือจะสร้างขึ้นมาใหม่เพื่อธุรกิจนี้โดยเฉพาะเลยก็ได้หลังจากนั้นใส่รหัสผ่านฮะรหัสผ่านครั้งที่ 1 รหัสผ่านครั้งที่ 2 นี่ต้องให้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราทดลองใช้ดูนะครับผมใส่อีเมลเช่นสมมุติผมใส่อีเมลไป 1122334455 QWE ใส่ไป @hotmail ฮะ @gmail ก็ได้เอา gmail.com อีเมลนี้ไม่มีจริงนะครับรหัสผ่านก็ใส่อะไรดีอ่ะ 11223344 11223344 QWE จะจำได้ไหมเนี่ย 11223344 11223344 QWE ใส่เข้าไปแล้วกดตกลงครับผมหลังจากตกลงปั๊บนะฮะคุณผู้ชมฮะเขาจะทำการส่งรหัสนะฮะเข้าไปในบัญชีอีเมลนี้นะครับซึ่งบัญชีอีเมลนี้เป็นอีเมลที่ทำขึ้นเมื่อกี้นะครับไม่มีจริงนะฮะเขาส่งรหัสยืนยันไปนะครับคุณผู้ชมจะต้องคลิกเข้าไปที่อีเมลของตัวเองนะครับผมจากนั้นใส่รหัสยืนยันนะครับตรงนี้ฮะเมื่อใส่รหัสยืนยันเสร็จเรียบร้อยให้มาคลิกลงทะเบียนด้านล่างนะครับตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแต่หากว่าอีเมลนะครับคุณผู้ชมไม่ได้รับนะครับให้มาตรวจสอบอีกครั้งว่าอีเมลถูกต้องไหมนะครับหรืออีเมลอยู่ในไฟล์สแปมหรือไฟล์ขยะไหมฮะอยู่ในห้องขยะหรืออะไรไหม หรือหากยังไม่ได้นะครับให้เขาส่งรหัสยืนยันอีกครั้งหนึ่งจากนั้นมาทำการลงทะเบียนตรงนี้ครับผมแต่หากคุณผู้ชมนะฮะคุณผู้ชมมีบัญชี LINE อยู่แล้วในเครื่องนี้นะครับและต้องการให้บัญชี LINE ของคุณผู้ชมซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับผม เชื่อมโยงกับบัญชี Line@ ของเราที่กำลังสร้างขึ้นมาฮะคุณผู้ชมก็มาล็อกอินด้วยบัญชี LINE ตรงนี้ได้เลยครับผมจากนั้นฮะเมื่อเข้ามาตรงนี้นะครับคุณผู้ชมจะพบกับอีเมลที่คุณผู้ชมใช้ล็อกอิน LINE ไว้นะครับผมแล้วก็รหัสผ่านซึ่งอยู่ตรงนี้หลังจากนั้นก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบได้ตรงนี้เลยครับผมหากคุณผู้ชมคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับปั๊บนะฮะก่อนจะเป็นสีเขียวเนาะ เขาก็จะบอกรายละเอียดไว้นะครับว่าขณะนี้คุณผู้ชมใช้ Line@ อยู่นะครับผมแล้วก็ดูเรื่องราวสิทธิการเข้าถึงต่างๆฮะเลื่อนขึ้นมาครับผมปกติก็ไม่อ่านกันหรอกเพราะถึงยังไงก็ถ้าไม่ยอมรับก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีครับหลังจากนั้นเรามาคลิกตกลงตรงนี้ฮะคุณผู้ชมคลิกตกลงปั๊บเข้าไปเลยครับผมเพียงแค่นี้ฮะเราก็สามารถที่จะเริ่มใช้บัญชี Line@ ของเราได้แล้วครับผมส่วนในตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะดูเรื่อง Premium ID กันนะครับว่าทำยังไงถึงจะได้ Premium ID เพราะว่า Line บัญชี Line@ ทุกตัวนะครับผมนี่ฮะอย่างตรงนี้ฮะ ID ที่เราใช้อยู่นะครับ Premium Line@ ทุกตัวครับจะมี Premium ID ฮะจะมีไม่ใช่มีไม่ดิจะมี ID ให้คนอื่นๆค้นหาได้ครับแต่เราจะทำยังไงฮะถึงจะให้ ID ของเราเนี่ยเว้ยมันค้นหาง่ายจังเลยเป็นแบบเนี้ยแทนที่จะเป็นมาเป็นบัญชี 152 FC 33 UY อะไรตามที่เขาให้มานะครับแอดออกมานะฮะซึ่งเขาให้มาอัตโนมัตินะครับโดยอัตโนมัติโดยทุกบัญชีต้องมีฮะแต่ทำยังไงจะให้มันออกมาเป็น Premium ID สวยๆแบบนี้เดี๋ยวติดตามดูในตอนที่3กันครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ